ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับถึงแล้วหน้าตลาดช่องจอมนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะว่า มีอะไรบ้างนะครับเจ้าอยากได้ยัง
อยากได้ ถุงเท้า
อยากได้ถุงเท้าโอ้โห ยังไม่ได้เดินตลาดเลยแอวนู่นแอวนี่ <laughs> มาเป็นตะข่อยเบิร์ดหลายแถวมือเนี่ย เป็นตาเบิร์ดหลายแท้ก็ไม่เป็นไรหรอกเงินหามาได้บางครั้งมันก็ต้องใช้พี่น้องครับถามว่ารวยไหม <laughs> อยู่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตลาดช่องจอมนะครับยังไม่ได้เดินเข้าไป นะครับอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับบูมน้อยมาเปิดแฟรนไชส์หมูกระทะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมร้านอะไรมากมายช่วยเจ้าของร้านเพราะว่าเหลือแต่สอนสูตรอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวให้เขาจัดโต๊ะรอเตรียมทำความสะอาดถ้วยชามรอนะครับเราก็มาลองก่อน <laughs> นิสัย <laughs> ดีดี <laughs> เอายังเท้า เอาโลด เอาแม่ค้าไปใส่อะ
แม่ค้าขโมยนะ
ซื้อของนะครับเอาจะไปว่าขโมยเขาสิจับโจร นี่ยังเป็นว่าแม่ค้าขโมยนะพวกนั้นเจ้านายเขาก็จับ
ขโมยนะเอ้าก็ไม่มาขายนะขโมยเนี่ย
ซื้อถุงเท้าหน่อยค่ะ ขายคู่เท่าไหร่ครับ คู่ละเท่าไหร่นะครับ20นี่หยุมหนึ่งหรือคู่หนึ่ง คู่หนึ่ง <laughs> พี่หมวยกำลังเลือกถุงเท้านะครับตอนนี้ เอาอันนั้นมันเป็นอะไรอะครับ อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะครับ อันนี้จะเป็นพรม พรมไว้ปูนั่งใช่ไหมครับ อันนี้ปูทำอย่างอื่นได้ไหม <laughs> เอาซะเราตอบอะไรเลย เอาปูทำอย่างอื่นก็แบบว่าปูกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้คิดลึกด้วยล่ะ เลือกเอาไหมเท้ามันเป็นแต่เลือกยากเถอะนะนี่โจ๊กเลิกๆระวังขี้เข็บ <laughs> ระวังขี้เข็บ <laughs> เอาไว้ให้ลูกด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังเลือกถุงเท้าเราอยู่ข้างหน้าตลาดช่องจอมนะพี่น้องนี่ยังไม่ได้เดินเข้าไปนะนี่ก็คือแบบใช้จ่ายแบบเบาๆก่อน <laughs> เป็นร้านขายพรมนะครับขายผ้าห่มอยู่หน้าตลาดช่องจอมพี่น้องครับผ้าห่มก็มี ร่มก็มีนะครับช่วงนี้ผ้าห่มขายดีไหมแม่ค้าครับ
ไม่อยากให้เขาหัด
ผ้าห่มขายดีไหมพี่ช่วงนี้ ผ้าห่มขายดีไหมหน้าหนาวนี่
ให้ดี
ขายดีเนาะ ผ้าห่มก็ขายดีพี่น้องหน้าหนาวครับ ผ้าห่มไหมคะ ผ้าห่มถุงเท้าครับผม <laughs> ขายใจกับเจ้า โอ้ย นี่พรม อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยพี่อันนี้ผืนเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ ผืนนี้380 บาทนะครับมันเป็นผ้านาโนหรือเปล่าหรือผ้าอะไรนี่ ผ้านาโนเหรอ แล้วผืนพวกนี้ราคาพี่ราคาเท่ากันไหม420มันเป็นผ้าปูสำหรับอัน บ่แม่นอาสนะพระได้พี่น้อง <laughs> มันเป็นผ้าปูนั่งไม่ใช่อาสนะพระนะมันเป็นผ้าปูนั่งนี่แหละนั่งกินข้าวก็ได้นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในถอดรองเท้าไหมครับ ถอดรองเท้าไหมคะ อ๋อไม่ต้องถอดเนาะ นี่พี่น้องครับผม ผ้าห่มนะครับโอ้ยเอาแมสขึ้นก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่หมวยเลือกถุงเท้าเสร็จเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู ข้างในกันนะครับผม